สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดแบ่งนกต่อเก่งๆเก๋าๆนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าหนึ่งเพชรนะครับ ตัวแรกนะครับ เป็นนก หนึ่งกุกนะครับ เสียงเล็กจวดๆนะครับ ตัวนี้เสดยก็ เกือบเจ็ดสิบแล้วนะครับ หกสิบ แปด หกสิบเก้าแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นนกหนึ่งกุกเสียงเล็กจวดๆนะครับ ตัวนี้ผมเปิดแบ่งอยู่ที่ ยี่สิบห้า ใบแดงนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ อาจารย์ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์ไว้นะครับ นี่นะครับ ตัวแรกนะครับ นี่นะครับลงกระลิบเปียกแล้วครับ อืม อืม อ้าวหนึ่งเพชรอ้าว ยี่สิบห้าใบแรงนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ อาจารย์ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ นี่นะครับ ตัวขวามือนี้เป็นเจ้าหนึ่งเพชรนะครับ นกต่อเก่งๆเลยนะครับ เจ้าหนึ่งเพชรนะครับ ตัว เจ้าหนึ่งเพชรเนี่ย กรงไม้เนี่ยครับยี่สิบห้าใบแดงนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ แล้วก็สายมือนะครับ เจ้าสองนะครับ ยี่สิบสามใบแดงนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ อาจารย์ท่านใดสนใจนะครับ ตัวไหนนะครับ โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ นี่นะครับ เจ้าสองก็จะเสียงโตๆหน่อยนะครับ คู่หนาทั้งคู่นะครับ นะครับ เจ้าสองครับเสียงโตๆพุ่งๆนะครับสองกุกเต็มนะครับ แล้วก็ เจ้าหนึ่งเพชรเป็นนก หนึ่งกุกเสียงเล็กจวดๆนะครับตัวนี้ครับ นี่นะครับ คูหนานะครับหนึ่งเพชรนะครับ เป็นนกที่เก๋าประสบการณ์นะครับเก่งแล้วนะครับ สะเดยก็เกือบเจ็ดสิบแล้วนะครับ อาจารย์ท่านใด ชอบตัวไหนนะครับ ก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ เมื่อกี้รถมานะครับตกใจรถนะครับ สู้กันต่อครับ ปูอยู่นี้เจ้าหนึ่งเพชรนะครับ เสียงเล็กจวดๆนะครับ ยี่สิบห้าใบแดงนะครับไม่รวมส่งนะครับ นี่ครับ หัวมือเสียงโตๆนี่เป็นเจ้าสองนะครับ ยี่สิบสามใบแดงนะครับไม่รวมส่งนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ทุกท่านชมลีลาการเล่น ทั้งสองตัวไปพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับ หนึ่งเพชรคูยาวๆคูจวดๆนะครับ เจ้าสองก็จะตีอย่างเดียวครับ น่าจะตกใจผมเนี่ยนะครับ <laughs> อยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับ เจ้าสองนะครับ โอเคครับก็ เดี๋ยวจะเอาตัว มาให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมใกล้ๆนะครับหนึ่งเพชรยี่สิบห้าใบแดงไม่รวมส่งนะครับ เจ้าสองยี่สิบสามใบแดงนะครับ ขวามือนะครับตัวนี้ เป็นเจ้าสองนะครับ ยี่สิบสามแดงไม่รวมส่งนะครับ ตัวที่เรียกอยู่เนี่ยครับ ลงกระดิบปีกเรียกอยู่เนี่ยครับ ยี่สิบห้าแดงนะครับไม่รวมส่งนะครับ อาจารย์ท่านใดชอบตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้นะครับ โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้แบ่งสามขุนพลนะครับ หลักๆเลยนะครับตัวรักของผมเลยครับ ทั้งสามตัวเนี่ยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะเอาตัวมาให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับ นี่นะครับก็ จะให้อาจารย์ทุกท่านมาชมตัวใกล้ๆนะครับตัวแรกนะครับ เป็นเจ้าสองนะครับ นี่นะครับ เจ้าสองเป็นนกสองกุกเต็มนะครับ เสียงกลางพุ่งๆนะครับ เล่นได้ หลายตำแหน่งนะครับสำหรับเจ้าสองนะครับ มีเล่นสายไฟก็ได้นะครับกาโจมก็ได้ครับ แล้วก็ ต้นไม้ก็ตีครับ เล่นง่ายนะครับนกปากเบานะครับ ตัวนี้ผมเปิดแบ่งอยู่ที่ ยี่สิบสามใบแดงไม่รวมส่งนะครับอาจารย์ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมจะลงเบอร์ไว้นะครับ ยี่สิบสามแดงนะครับไม่รวมส่งนะครับ เป็นนกปากเบานะครับขันทั้งวันนะครับ ตัวตนของเขานะครับนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวจะให้ชม อีกหนึ่งขุนพลนะครับ นี่นะครับเจ้าหนึ่งเพชรนะครับ ตัวนี้ ยี่สิบห้า ใบแดงไม่รวมส่งนะครับ สะเลยเยอะแล้วนะครับตัวนี้ครับ นับไม่ถ้วนแล้วนะครับ เกือบเจ็ดสิบแล้วนะครับสะเลยเขานะครับ นกต่อเก่งๆเก๋าๆอีกหนึ่งตัวนะครับ เสียงเล็กจวดๆนะครับคูหนา คูยาวนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับตัวตนของเขานะครับ เจ้าหนึ่งเพชรนะครับ อาจารย์ท่านใด สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้นะครับ เจ้าหนึ่งเพชร เจ้าสองนะครับวันนี้เปิดแบ่ง สามขุนพลแล้วครับเดี๋ยวจะเปิดแบ่งเจ้าเอเชียด้วยครับ <laughs> อาจารย์ท่านใดชอบสายดินนะครับ เจ้าเอเชียผมก็แบ่งนะครับ แบ่งสามขุนพลหลักๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเดี๋ยวชมเจ้าหนึ่งเพชรไปก่อนนะครับ นี่ครับหนึ่งเพชรครับ ตัวตนของเขานะครับ เป็นนกนิ่งๆนะครับ นกอายุกงดีหมดแล้วนะครับ เกือบสามปีแล้วนะครับอายุกงครับ เป็นเจ้าหนึ่งเพชรนี่เป็นนกสายเมืองนะครับ แต่ว่าเล่นต้นไม้ก็ได้นะครับ ที่เขาถนัดก็คือสายไฟนะครับ อาจารย์ท่านใดกำลังมองหานกไปเล่นสายไฟนะครับ แนะนำนะครับตัวนี้ครับ ยี่สิบห้าใบแดงไม่รวมส่งนะครับ นกอยู่ สายสองซอยสามบางแคนี่นะครับอาจารย์ท่านใดสะดวกนะครับ ถ้าอยู่แถวใกล้ๆนะครับมารับได้นะครับจะได้ไม่เสียค่าส่งนะครับ ถ้าส่งต่างจังหวัดก็เริ่มต้นที่ห้าร้อยนะครับ ถ้าไปภาคใต้นะครับก็ น่าจะเริ่มต้นที่เก้าร้อยนะครับ ค่าส่งนะครับ โอเคครับ ก็ จะพา จะพาอาจารย์ ทุกท่านนะครับ ไปชมเจ้าเอเชียนะครับ ผมก็จะเปิดแบ่งเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าเอเชียนะครับ ก็ เป็นนกสายดินนะครับ นกสายมาเดนะครับนกนำเข้าจากค่าย กีตากระเตาะนะครับโอ้ค่ายนี้ถือว่าสุดยอดนะครับ นี่นะครับคูกันแล้วครับแน่ครับ เจ้าหนึ่งเพชรนะครับ สนใจสนใจตัวไหนก็ โทรมานะครับ นี่ครับอยู่ใกล้ๆนะครับก็ หูจวดๆเลยครับเนี่ยครับ เจ้าสองนี่น่าจะตกใจผมนะครับ ตัวเจ้าสองนี่ก็ ยี่สิบสามใบแรงนะครับไม่รวมส่งนะครับแต่ตัวนี้เขาเก่าแล้วครับ ยี่สิบห้าใบแดงไม่รวมส่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาอาจารย์ท่านไปชม เจ้าเอเชียครับผม ไปครับ นี่นะครับเจ้าเอเชียครับ เจ้าเอเชียนี้จะเปิดแบ่งอยู่ที่ยี่สิบสามใบแรงนะครับไม่รวมส่งเหมือนกันนะครับ อาจารย์ท่านใดชื่นชอบนกสายดินนะครับ เอาไปเก็บไว้สัก เดือนสองเดือนนะครับก็น่าจะเล่นได้นะครับตอนนี้เขาอายุกงเกือบสี่เดือนแล้วนะครับ อายุจริงกับอายุกงก็ ไล่เลี่ยกันนะครับ เกิดขึ้นมาก็อยู่ในกรงแล้วนะครับ <laughs> สำหรับเจ้าเอเชียนะครับ พอเป็นลูกเพาะนะครับ เป็นลูกสายมาเดนะครับ นี่นะครับ ตัวตนของเขานะครับตัวใหญ่ลายสวยนะครับ ยี่สิบสามแดงไม่รวมส่งนะครับ วันนี้ก็เปิดแบ่งอยู่สามขุนพลนะครับ หลักๆของผมนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเจ้าเอเชียเนี่ย สายดินเนี่ยถือว่า จวดจ้าดแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็อายุเขาก็ สี่เดือนนะครับสี่เดือน กว่าๆนี่นะครับ เล่นแล้วนะครับขันแล้วเรียกแล้วคูแล้วนะครับ จดกับตัวไหนก็คูนะครับ สู้หมดทุกตัวแล้วนะครับ ครับสำหรับเจ้าเอเชียนะครับ นกนิ่งๆนะครับออกมาเล่นได้นะครับเนี่ย ถ้าอาจารย์ท่านใดติดตามผมอ่ะ ก็จะเห็นที่ผมลงคลิปเจ้าเอเชียบ่อยอยู่นะครับ ผมก็จะเอาเขาออกมายืดเส้นยืดสายเดินเล่นนะครับอาบน้ำฉีดน้ำนะครับ นี่นะครับ แบ่ง ขุนพลหลักๆเลยนะครับ ยี่สิบสามแดงนะครับไม่รวมส่งนะครับ อาจารย์ท่านใดที่ชอบสายดินนะครับ ตัวนี้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์ได้ดีนะครับ ยี่สิบสามแดงไม่รวมส่งนะครับ นกนิ่งๆนะครับ ตัวใหญ่ลายสวยนะครับสำหรับเจ้าเอเชียนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จะลา อาจารย์ทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามช่องวุฒิเขาใหญ่สายสองด้วยนะครับ อาจารย์ท่านไหนที่ชอบตัวไหนนะครับ โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ คลิปนี้ก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ